สวัสดีค่ะพ่อพ่อเซียนนาข่าจ้า
เออว่าดีไหมล่ะ
จ้ะแนวทางเพื่อนบ้านลาวเนาะพ่อคำโค้งยี่สิบสี่ธันวาสองห้าหกแปดงวดที่แล้วเนาะเลขออกห้าสี่สี่แปดเก้าสองสามตัวแปดเก้าสองสองตัวสี่แปดเนาะปรากฏว่าโอ้ยเสียดายมากๆเนาะค่ะบ่ได้จับสี่แปดกับเก้าสองเนาะมีแต่เก้าเจ็ดเก้าสี่เนาะพ่อเนาะเก้าสามนี่หนีหนึ่งแต้มเนาะเก้าสองเนาะแล้วก็สี่แปดก็ให้หนึ่งแปดก็ว่าเป็นหยังก็ตามไม่แต่ว่าฝันของพ่อที่เพิ่นว่าอ่าวิ่งหนีลูกปืนขึ้นรถหกล้อนะโตนลงน้ำนี่อันนั้นปืนเนี่ยลูกปืนนี่มันก็มีแปดให้อยู่เนาะแต่เพียงแต่ว่าแปดมันมาแปดสี่มันบ่มีผู้หญิงมาเกี่ยวข้องเนาะพ่อเนาะค่ะพ่อเนาะ
อืม แม่น เอออืม
บัดนี้รถอันนั้นหกล้อเห็นไหมหกล้อเห็นไหมที่ว่ากระโดดขึ้นรถบัสรถรถรถบัสรถอันนั้นไหมมันก็ให้หนึ่งหกหกหนึ่งจังซี่หนีเก้าสองเนาะเก้าหนึ่งหนึ่งบ่มาหนึ่งสิมางวดนี้ก็บ่จักเนาะพ่อบ่แน่คือกันเด้มีหนึ่งของงวดก่อนความฝันน่ะคันฝันจังซี่หนึ่งจั่งใดก็มานะแต่ว่าปรากฏว่างวดนี้หนึ่งเพิ่นบ่มาอ่ะก็อาจสิเป็นมางวดนี้ก็ได้เนาะเอาลองเบิ่งของมื้อนี้เบิ่งมื้อนี้สิถามว่าฝันบ่ดี <laughs> ฝันดีบ่ <laughs> พ่อเซียนนาข่าเนาะค่ะโอ้ฮานอย เอฟ ซี ตามเมื่อวานนี้บ่ได้เอาให้เพิ่นเนาะในไลน์กลุ่มเพิ่นว่าโอ้ยพ่อเพิ่นบ่อยู่บ้านก็เลยว่าเพิ่นไปธุระได้บ่ได้เอาให้เพิ่นก็ว่าเป็นหยังเนาะค่ะมื้อหลังอะพกไปนำแหน่เด้อใส่อั่นกระเป๋าเสื้อนั่นแหม
คันมื้อใดลืมก็บ่ได้เอาเหรอเฝ้ามื้อใดบ่ลืมก็เขียนไปอีกแล้ว
<laughs> มื้อนี้วันที่ยี่สิบหกนะคะยี่สิบหกธันวาใกล้สิสิ้นปีแล้วเนาะค่ะอีกบ่กี่มื้อบัดนี้อั่นของวันศุกร์นะคะวันนี้คงตรงกับวันศุกร์ลาวเพื่อนบ้านปกติพ่อสิฝันดีอยู่ฝันเป็นจั่งใดฝัน
ก็ยังว่ามันจำบ่ได้ก็ยังว่าว่าเจ้าของฝันดีอยู่นั่นล่ะว่าพาเขาโทรมาถามเขาได้แก้ความฝันมันสวยมาสวยมาจักว่าแล่นไปซื้อเอาเขาไอ้ไก่จักว่าแล่นมาล่อไก่จักว่าเอาไก่กาดแดดเอาปลามาลืมซ้ำ
เออ
คิดก็บ่พอ
<laughs> เอา มานี่อัน เอาของพ่อเซียนนาข่าเนาะค่ะ วิ่งรูดตัวใดพ่อลาวมื้อแลง
พอเซียนนาคาแล้ววิ่งสี่กับห้า
วิ่งรูดสี่กับห้าเนาะค่ะ หลักร้อยค่ะพ่อ
อืม หลักร้อยห้ากับเจ็ด
มีห้ากับเจ็ดเนาะค่ะ เลขวินมีตัวไหนแน่วิน
เลขวินมัน มีห้ามีศูนย์มีเก้าเหรอ
มีห้า มีศูนย์ มีเก้า อีหยังอีกพ่อ
สี่สามเจ็ดแปด
สี่สามเจ็ดแปดนะคะ อันนี้ชุดวินเนาะ
เออ อืม
สี่กับห้านี่เน้นตัวใดค่ะ
เน้นที่ห้า
เน้นห้าเนาะ หลักร้อยห้ากับเจ็ด อ่ะ มีห้า มีศูนย์ มีเก้า มีสี่ มีสาม มีเจ็ด มีแปดนะคะ <laughs> หนึ่งบ่มีก็สิบ่ได้จับท่อนตัวบัดมื้อนี้ <laughs> ความฝันเก่า หนึ่งจะมาวันนี้หรือเปล่าติ
ดับแล้ว
<laughs> เบิ่งแต่เลขวินเพิ่นแน่นี่
มันดับแล้วหนึ่งอะนะ
ฮะ
หนึ่งมันดับแล้วล่ะ
บ่ดับดอก เอา มา
ดับบ่ดับตั้งแต่อยู่ในสูตรพออยู่ในสูตรพอมันบ่มีก็ดับมันตัวทั้งสองสูตร
บ่ บ่ เอาบ่มีก็คันมันมาก็จะมาเนาะ
อืม
มันก็คือว่าล่ะ <laughs> เลข คันมันมานี่ฮ้องนี่แหละว่ามันดับมันบ่มีเลขดับ
มันบ่มีเนี่ย มันบ่มีสูตรพอแม่เนาะ มาไผมันมาแต่แล้วอืมในสูตรพอทั้งสองสูตรมันบ่มีหนึ่งพอก็ว่าดับรถแล้วเนาะ
โอ้ย มันบ่มีดับเด้ เขาเอาใส่หมดทุกลูกเด้
โอ้ย เอาใส่อยู่มันจับบ่ถือนี่หรอก
บ่มีอัน แนวอันนั้นเนาะ
ตั้งแต่หนึ่งฮอดศูนย์เขาเออเขาเอาใส่มับนั่นล่ะเอาใส่หมดนั่นล่ะแต่ว่ามันยามมันจกมันจกบ่ถือหนึ่งอะน่ะ
<laughs> เอา มา ตัว <laughs> สองตัวแรกตัวหยังค่ะพ่อ
ห้าศูนย์ห้าสามห้าสี่
อ่ะ ห้าศูนย์นะคะ ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าสี่ค่ะ
บัดนี้ก็ สี่ศูนย์สี่เจ็ดสี่เก้า
สี่ศูนย์ สี่เจ็ดเนาะค่ะ สี่เก้าจ้ะ
เออ แปดสามแปดศูนย์แปดห้า
แปดสาม แปดศูนย์ แปดห้าค่ะ
เออเก้าสามเก้าเจ็ดเก้าห้า
เก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าห้าจ้ะ
เออนั่นละ
สามตัว ตัวมีอยู่บ่พ่อ
บ่สามโอ้บ่จับยานเอฟซีเสียเงินว่ะ
อืม เอาสั่น หลักร้อยมีห้ากับเจ็ดเนาะ
สองตัว อืมถ้าสองตัวก็กินฝืดแล้ว
แต่ เนาะ สองตัวให้เขาเนาะ
อืม
เน้นตัวใดจ้ะพ่อ
บ่เก่งคือปูอ่ะ เน้นหลักห้ากับหลักสี่นั่นล่ะ
ห้าศูนย์บ่ตัวแรก
เออนั่นล่ะ
แล้วก็ห้าสาม ห้าสี่
อืม ห้าสี่
แล้วก็สี่ศูนย์
สี่ศูนย์สี่เจ็ดสี่เก้าละเออ
สี่เจ็ด สี่เก้าจ้ะ
นั่นล่ะเน้นลงไปโลด
หกตัว ครบแล้วบัดนี้อันนั้นพิเศษอยู่บ่พ่อ ดอกจัน
ห้าศูนย์กับสี่ศูนย์
เน้นที่ห้าศูนย์นะคะ กับสี่ศูนย์จ้ะอืม
จังได๋ก็มามาเห็นเห็นละงวดนี้เข้าเข้าทั้งบนทั้งล่างอีกอะสองงวดซ้อนสามงวดพุ่นล่ะบัด
เอางวด
ปล่อยคือกันหมดล่ะนี่สูตรเดียวกันหมดนี่บ่หักพิงดอกแต่ว่าแต่ว่ามันไปเบิ่งผิดอันนี้ก็เขียนไว้แล้วปล่อยให้ซ่องนั่นก็เขียนไว้ซื้อไว้แล้วปล่อยให้โตก็โตเดียวกันนี่บ่มีพลาดดอกบัดนี้
อ่ะ ของพ่อเซียนนาข่าเนาะค่ะลาววันนี้ยี่สิบหกธันวาคมสองห้าหกแปดวันศุกร์เนาะค่ะรอบสองทุ่มครึ่งสองทุ่มยี่สิบสี่นาทีมื้อแรกเนาะค่ะวิ่งรูดสี่กับห้าเน้นที่ห้าหลักร้อยมีห้ากับเจ็ดสูตรวิ่งของพ่อมีห้ามีศูนย์มีเก้ามีสี่มีสามมีเจ็ดมีแปดเนาะค่ะที่หายไปก็มีหนึ่งมีหนึ่งกับหกเนาะหนึ่งกับหกอะไรอีกอย่างอีกตัวหนึ่งอีหยังหายหนึ่งกับหกกับสองเนาะค่ะบ่มีแล้วก็สองตัวมีห้าศูนย์ห้าสามห้าสี่สี่ศูนย์สี่เจ็ดสี่เก้าแปดสามแปดศูนย์แปดห้าเก้าสามเก้าเจ็ดเก้าห้าเนาะค่ะเน้นที่ห้าศูนย์ห้าสามห้าสี่สี่ศูนย์สี่เจ็ดสี่เก้าพิเศษคือห้าศูนย์กับสี่ศูนย์เนาะให้ดอกจันห้าดาวแต่ว่าเลขที่บ่เน้นก็เอาไว้นำแน่เนาะค่ะเพราะว่ามันก็หลายงวดคือกันเนาะพ่อเนาะตัวบ่เน้นมันก็เข้าอยู่นะค่ะ
อืม
ชื่นชอบก็ตามเนาะค่ะผู้ใดชอบแนวทางของพ่อเซียนนาข่าบ่ชอบก็บ่ว่ากันของพ่อนี่นี่เด้อค่ะของเก่าให้ดูเปรียบเทียบแว่นเลขเก่าสิมาออกงวดนี้ซะบ่เพิ่นนี่เนาะ
มันออกมันออกรถตัวเก่า
ยี่สิบสองธันวา อ่างวดวันที่ยี่สิบสองก็เข้าห้าเก้าตรงๆอยู่เนาะค่ะพ่อเนาะยี่สิบสองก็ได้เว้นงวดหนึ่งเนาะค่ะ
อืม
เพิ่งเว้นงวดก่อนก็เข้าหลักร้อยอันนี้วิ่งรูดมื้อนี้บ่น่าพลาดนะวิ่งรูดนี่เนี่ย
อืม บ่พลาดดอกบ่พลาดดอกมื้อนี้
จ้ะเบิ่งดีแล้วแม่นบ่
เบิ่งดีแล้วเปิดเบิ่งช่องนั้นก็ได้คันว่าพอตัว
โอ้ยสิไปเว้าพาดพิงอย่าไปเว้าพาดพิงถึงเพิ่น
รับประกันคุณภาพ บ่แม่นเว้าบ่เว้าพาดพิงคันโตว่าบ่เชื่อสูตรเดียวกันนั่นก็ให้เปิดไปเบิ่งบอกเปิดไปเบิ่งซื่อๆเด้
โอ้ <laughs> บ่เป็นหยัง
บัดยามนั้นบัดว่าเออบัดยามคือว่าให้บ่คือกันบัดมาว่าพออีกซั่นเด้
<laughs> อ้าวบ่ทันได้ว่าหยังอยู่เนาะ <laughs> โอ๊ยเนาะ บ่ทันได้ว่าหยังดอก เห็นว่าก็ได้ คนเราก็มีลืมมีหลงได้
จังว่าปล่อย จังว่าปล่อยสูตรมันก็ปล่อยคือกันนั่นล่ะบ่ว่าปล่อยสี่อาจารย์ไปทั้งสี่สูตรบ่แม่นดิ
บ่ <laughs>
ก็ สูตรเดียวกันล่ะมันคนละเออมันคนละซื่อซื่อ ตอนนั้นล่ะคือคือเก่านั่นล่ะ
จ้า เอาพ่อบัดนี้ อั่น
เดี๋ยวนี้
อั่น ได้เวลาแล้วเดะพ่อ อวยพรให้ เอฟ ซี มีโชค มี มีลาภในมื้อแลงจ้ะ
งวดว่างั้นก็ขอโทษ เอฟ ซี เด้อว่างั้นหลุดไป ก็ให้ เอฟ ซี เบิ่งใหม่งวดนี้ก็ขอแก้มือใหม่จังได๋ก็มาแท้ๆละงวดนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พุ่นล่ะก็ เอฟ ซี โชคดีมีเงินมีทองกับส่ง โจ พารวยคือเก่า เอฟ ซี ก็ได้
ค่ะพ่อกราบขอบพระคุณค่ะพ่อค่ะ
เอาแล้วล่ะเด้บัด
จ้ะ กราบขอบพระคุณพ่อเนาะค่ะที่แบ่งปันแนวทางให้
เออเอาดูดีล่ะ
เอฟ ซี แฟนช่องโจ พารวยขอให้พ่อมีสุขภาพแข็งแรงให้รวยๆขึ้นเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
เออดีไหมล่ะ
ค่ะ เป็นแนวทางของพ่อเซียนนาข่ากับเพื่อนบ้านเนาะค่ะข้ามโขงเอาไปพิจารณาดูเนาะชื่นชอบก็ตามเนาะค่ะบ่ชอบก็เบิ่งเพื่อความเพลิดเพลินเบินไปก่อนเนาะค่ะ อ่า ดูเพื่อเป็นแนวทางก็ได้เนาะค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะที่อยู่ทางอุบลด้วยแล้วก็อุบลอุดรเนาะที่ติดตามแนวทางของพ่อเซียนนาข่าก็ มาฝากกันเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่เด้อค่ะผู้ใดกดให้ก็ขอให้แตกสามตัวสองตัวไปลาวเนาะค่ะมื้อแลงขอให้รวยให้รวยซื้อลอตเตอรี่ไทยสลากกินแบ่งไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งถูกทุกๆรางวัลเนาะค่ะในสลากกินแบ่งไทยลอตเตอรี่ไทยสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนเนาะค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ